อิทัปปัจจัย ความเป็นไปที่ไม่มีที่สิ้นสุด สมัยหนึ่ง ภิกษุปุถุชนกลุ่มหนึ่ง มีความปรารถนาว่าจะเดินไปให้สุดแผ่นดิน สิ้นขอบฟ้า สิ้นแสงแห่งดวงอาทิตย์ ก็จึงได้พากันเดินทางเพื่อที่จะไปพิสูจน์ว่า แผ่นดินนี้ไปสิ้นสุดที่ไหน หลังจากที่ได้เดินทางอยู่นานหลายเดือน จึงได้พบว่าแผ่นดิน เดินเท่าไหร่ก็ไม่สุดสักที แสงแห่งดวงอาทิตย์นั้นก็สาดส่องอยู่เช่นเดิม จากวันที่เคยเริ่มเดินมาก็ยังอยู่เหมือนเดิม ขอบฟ้าก็ยัง อยู่เท่าเดิม จึงได้ปรึกษากันว่า หมู่เพื่อนทั้งหลาย เรากลับไปถามพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจะดีกว่า เพราะว่าเราเดินกันมานานแล้ว แผ่นดินก็ยังอยู่เท่าเดิม แสงอาทิตย์ก็ยังส่องอยู่เท่าเดิม ฟ้าก็เหมือนเดิม เมื่อปรึกษากันแล้วก็จึงได้เดินทางกลับเพื่อมาเข้าเฝ้าพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้านั้น ครั้นเมื่อได้เข้าเฝ้าพระศาสดาแล้ว จึงได้เล่าความปรารถนาของพวกตนว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ พวกเราปรารถนาจะเดินไปให้สุดขอบฟ้าสุดแผ่นดิน สิ้นแสงแห่งดวงอาทิตย์ ครั้นเมื่อเดินอยู่นานหลายเดือนจนเหนื่อยล้าแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างยังเหมือนเดิม จึงปรารถนาจะถามพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าว่า แผ่นดินนี้ ตั้งอยู่อย่างไรหรือพระเจ้าข้า พระศาสดา ได้ตอบภิกษุเหล่านั้นว่า ภิกษุทั้งหลาย แผ่นดินนี้ตั้งอยู่บนน้ำ แผ่นดินและผืนน้ำนั้น ตั้งอยู่บนอากาศ แผ่นดินผืนน้ำและอากาศนั้น ตั้งอยู่บนจักรวาล จักรวาลนั้นมีนับร้อยนับพัน นับหมื่นนับแสนจักรวาล จักรวาลนั้นไม่มีที่สิ้นสุดอย่างนี้แหละ ภิกษุทั้งหลาย สิ้นแสงแห่ง ดวงอาทิตย์ดวงหนึ่ง สิ้นแสงแห่ง ดวงจันทร์ดวงหนึ่ง สุดขอบฟ้าและหมู่ดาวผืนหนึ่ง นั่นคือโลกหนึ่ง จักรวาลหนึ่ง โลก จึงไม่มีที่สิ้นสุด อากาศจึงไม่มีที่สิ้นสุด จักรวาลไม่มีที่สิ้นสุด อย่างนี้แหละ หลังจากนั้น พุทธองค์จึงได้บัญญัติสิ่งนี้ว่าเป็นอิทัปปัจจัย โลกและจักรวาล คือความเป็นไปที่ไม่มี ที่สิ้นสุดนั้นเป็นอย่างนี้ อันปัญญาพระตถาคตได้ตรัสรู้แล้ว ไม่มีสิ่งอื่นยิ่งไปกว่านี้ไม่มี นี่เป็นปัญญาพระศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสถึงอิทัปปัจจยตา ซึ่งเป็นอิทัปปัจจัย ความเป็นไปที่ไม่มีที่สิ้นสุด คือโลกและ อากาศ จักรวาล ไม่ใช่สี่บรรทัดแรก ที่เป็นหัวข้อใน ปฏิจจสมุปบาท อิทัปภิกขเว หลังจากที่ ได้ตรัสถึงความเป็นไปไม่มีที่สิ้นสุดแล้วจึงได้ตรัสกับภิกษุปุถุชนกลุ่มนั้นว่าอิทะภิกขเว ภิกษุทั้งหลาย พวกเธออย่าใส่ใจสิ่งอันไม่เป็นสาระเหล่านั้นเลย อริยสาวโกปฏิจจสมุปปาทัญเยวะสาธุกังโยนิโสมนัสสิกะโรติ อริยสาวกในธรรมวินัยนี้นั้นย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดีซึ่งปฏิจจสมุปบาทนี้นั่นเทียวดังมีว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติ เมื่อสิ่งนี้มี สิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปทาอิทัง อุปัชชติความเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติ เมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสนิโรธาอิทังนิรุชติ ความดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป อวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย ก็ฟังหัวข้ออวิชชาสัก ประโยคหนึ่งก่อน โอกาสหน้าจะได้ สาธยายปฏิจจสมุปบาทที่เป็นสภาวะธรรมให้ฟัง พุทธองค์ยกอวิชชาเป็น ส่วนแรกของปฏิจจสมุปบาท อวิชชาคือ ความมืดบอด ความไม่รู้ มีสองนัยยะด้วยกัน ความมืดบอด ก็คือความมืดที่ อุปมาไว้ด้วยมืดสี่อย่าง คือหนึ่ง คืนแรม15 ค่ำ สอง ขณะนั้นเที่ยงคืนพอดี สาม อยู่กลางป่าลึก สี่ ขณะนั้นมีฝนตกหนัก จะลืมตา หรือหลับตา จักษุวิญญาณไม่เกิดได้ นี้จึงอุปมาว่า ความมืดบอด สี่อย่าง มืดด้วยจักษุวิญญาณไม่เกิด มืดด้วยใจที่มืดบอด ในยะที่สอง ความไม่รู้ หมายถึงความไม่รู้ใน8อย่าง 1คือไม่รู้ทุกข์ 2ไม่รู้สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ 3ไม่รู้นิโรธ ทางดับทุกข์ 4ไม่รู้มรรค คือข้อปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์นั้น ข้อ 5ไม่รู้ ในขันธ์ในธาตุในอายตนะในชาติก่อน ชาติก่อนก่อนหน้านั้น 6ไม่รู้ในขันธ์ในธาตุในอายตนะที่จะเกิดมีขึ้นในอนาคตว่าจะเกิดขึ้นได้อย่างไร 7ไม่รู้ในขันธ์ ในธาตุในอายตนะในชาติปัจจุบันไม่เคยกำหนดไม่พิจารณา ไม่รู้ในธาตุสี่ขันธ์ห้าเลย ข้อที่ 8ไม่รู้ในปฏิจจสมุปบาท อย่างนี้เรียกว่า ไม่รู้ใน อวิชชา สำหรับคลิปต่อไปเราจะมาสาธยายถึงสังขารทั้งหลายให้หมู่เพื่อนได้ฟังกันเพื่อเป็นธรรมทาน สังขารทั้งหลาย เป็นอย่างไร เดี๋ยวจะยาวเกินไป ถือว่าเป็นการที่เราจะมา ปฏิบัติธรรมแล้วก็มาเรียนรู้หัวใจของ พุทธศาสนาในการที่จะก้าวสู่ความเป็นพระอริยะ การที่จะก้าวออกจากวัฏสงสารมีทางเดียวคือรู้อริยสัจสี่ ไม่มีทางอื่น ไม่มีทางอื่นจริงๆ ไม่ว่าใครก็แล้วแต่ที่จะบอกว่ามีทางลัด มีทางลัดที่จะบรรลุได้ภายใน กี่วันก็แล้วแต่ เป็นไปไม่ได้ ไม่มีทางเลย ทางเดียว ที่พระศาสดาได้ตรัสสอนไว้ไม่มีทางอื่น สาธุ ปีติเกิดแรงจัง